จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาพบกันต่อนะคะสำหรับสูตรคำนวณจ้ะสำหรับวันนี้ขอแนะนำการคำนวณหลักสิบบนโค้งสุดท้ายนะคะ ทางเราจะมาคำนวณนะคะ หลักสิบบนเป็นระยะสุดท้ายนะคะสำหรับสูตรคำนวณหลักสิบบนในวันนี้นะคะ แนวทางในงวดวันที่1มิถุนายนนะคะ เรามาคำนวณโดยกันว่าสำหรับสูตรคำนวณระยะสุดท้ายนี้หลักสิบบนทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับสูตรคำนวณหลักสิบบนระยะสุดท้ายนี้ขอแนะนำท่านผู้ชมนะคะเอาหลัก10ครั้งที่1นะคะบวกหลักหน่วยครั้งที่1 2ครั้งบวกกับ4บวก1บวก2นะคะ3ตัวเลขเด่นนะคะสำหรับหลักสิบบนระยะสุดท้ายนี้ จ้ะสำหรับการคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ สำหรับสูตรคำนวณนี้ขอเชิญท่านผู้ชมรับการคำนวณโดยการต่อนะคะ เรามาเปรียบเทียบกันดูนะคะสำหรับสูตรคำนวณทุกสูตรนะคะที่ทางเราลงให้ท่านผู้ชมนะคะว่าสูตรคำนวณไหนนะคะตัวเลขเข้าเยอะกว่านะคะ เรามารับการคำนวณโดยกันนะคะ หลัก10บนขอโทษนะคะหลัก10ครั้งที่1เลข1นะคะ1บวก6ได้7 7บวก6นะคะ13 13บวก4 17ได้ตัวเลขเด่น7นะคะ7บวก1นะคะได้8 8บวก2ได้10ได้เลข0นะคะสำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก7 7 4สำหรับการคำนวณสูตรหลัก10บนในงวดนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นนะคะเลข7เลข8และเลข0ผลออกนะคะ3ตัวบน7 7 4เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณนี้หลัก10บนเข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะ เลข7ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนตามสูตรนะคะ3ตัวบนออก7 7 4สำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะหลัก10ครั้งที่1เลข3 3บวก2ได้5 5บวก2ได้7 7บวก4นะคะ11ได้ตัวเลขเด่น1นะคะ1บวก1ได้2 2บวก2ได้4สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก2 2 7การคำนวณสูตรหลัก10บนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลข1เลข2และเลข4ผลออก3ตัวบน2 2 7เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณหลัก10บนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข2นะคะ เลข2ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนตามสูตรนะคะ3ตัวบนออก2 2 7 สำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลัก10ครั้งที่1นะคะเลข5 5บวก9 14 14บวก14บวก9นะคะ23 23บวก4 23บวก4 27ได้ตัวเลขเด่น7นะคะ7บวก1ได้8 8บวก2นะคะได้10ได้เลข0สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก403สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลัก10บนในงวดนี้นะคะคำนวณได้เลข7เลข8และเลข0ผลออก3ตัวบน403เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข0นะคะ เลข0ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนตามสูตร3ตัวบนออก403สำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลัก10ครั้งที่1นะคะเลข5 5บวก2ได้7 7บวก2ได้9 9บวก4 13ได้ตัวเลขเด่น3นะคะ3บวก1ได้4 4บวก2นะคะได้6สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก938สำหรับการคำนวณหลัก10บนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลข3เลข4และเลข6ผลออก3ตัวบน938เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้หลัก10บนเข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะ เลข3ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนตามสูตร3ตัวบนออก938สำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลัก10ครั้งที่1นะคะเลข9 9บวก4 13 13บวก4 17 17บวก4 21ได้ตัวเลขเด่น1นะคะ1บวก1ได้2 2บวก2ได้4สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก4 4 6สำหรับการคำนวณนะคะคำนวณได้เลขเด่นเลข1เลข2และเลข4ผลออก3ตัวบนนะคะ4 4 6เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณหลัก10บนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข4นะคะ เลข4ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนตามสูตร3ตัวบนนะคะออก4 4 6จ้ะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลัก10ครั้งที่1นะคะเลข2 2บวก6ได้8 8บวก6 14 14บวก4นะคะ18ได้ตัวเลขเด่น8นะคะ8บวก1ได้9 9บวก2ได้11ได้เลข1สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก095สำหรับการคำนวณนะคะหลัก10บนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นเลข8เลข9และเลข1ผลออก3ตัวบน095เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรหลัก10บนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะ เลข9ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนตามสูตร3ตัวบนนะคะออก095สำหรับ3ตัวบนนี้คืองวดวันที่16พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ แล้วสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่1นะคะ1มิถุนายนพ.ศ. 63 สูตรคำนวณในวันนี้หลัก10บนนะคะเป็นการคำนวณโค้งสุดท้ายเรามาลุ้นกันดูนะคะว่าสำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างทางเราขอมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ หลัก10ครั้งที่1เลข3นะคะ3บวก0 2ครั้งก็ได้3นะคะ3บวก4ได้7ได้ตัวเลขเด่น7นะคะ7บวก1ได้8 8บวก2นะคะได้10ได้เลข0นะคะสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับการคำนวณนะคะหลัก10บนในงวดวันที่1มิถุนายนนี้สูตรคำนวณหลัก10บนของเราระยะสุดท้ายนะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นมาแล้วเลข7เลข8และเลข0นะคะเลข7เลข8และเลข0นะคะจะเดินมาในตำแหน่งของหลัก10บนหรือไม่นะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะรอลุ้นกันนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จ้ะสำหรับสูตรคำนวณของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ